อรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆทุกท่านนะครับอรุณสวัสดิ์วันหยุดวันนี้นะครับยามเช้านะครับมาพบกับรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ที่ออกมาหมาดๆนะครับ แต่วันนี้น้องคัดมาให้นะครับวันนี้ไม่ได้มาเป็นยกลังนะวันนี้น้องคัดมาให้มีมาให้พี่ๆทุกเนื้อครับ นะฮะมีมาให้พี่แทบทุกเนื้อครับนะฮะวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาชมรายการเนื้อนี้กันเลยนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำเนื้อทองแดงเนื้อทองทิพย์เนื้อทองระฆังวันนี้สวยๆนะฮะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่ๆนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้ลงยาหน้าหลังแทบ 100% นะครับไม่มีที่ไหนคุ้มกว่านี้แล้วพี่ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วพี่นะครับนะฮะผมบอกได้เลยว่าวันนี้ทีเด็ดเลยนะครับนะทีเด็ดเลยนะครับพี่ๆสามารถเลือกเองได้ไม่ต้องไปประมูลเลยนะฮะประมูลอาจจะมีหลุดถูกๆบ้างเพราะเขาไม่ชอบใจใช่ไหม แต่ของผมนะฮะแกะเปิดให้พี่ๆได้เลือกกันเลยนะฮะสำหรับ EP นี้น้องไปคัดให้เลยพี่นะไม่ได้มาเปิดเองนะน้องไปคัดสวยๆให้ซีนเดิมจากวัดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามาชมรายการที่1กันเลยครับวันนี้เป็นหลวงปู่เถิงนะครับปัญญาวโรวัดบ้านอะไรนะฮะอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษรุ่นทรงอิทธิฤทธิ์นะฮะถ้าใครที่ผ่านมานะครับผมเคยอนวะมาได้มาแบ่งให้พี่ประมาณ4องค์นะครับปิดไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันพี่นะแต่ละ EP นะครับคัดเด็ดๆมาให้พี่นะฮะวันนี้ผมมาเปิดแบ่งปันให้พี่นะครับองค์ละ200 บาทนะองค์ละ200 บาทถ้าพี่จับคู่ นะครับถ้าพี่จับคู่นะครับผมคิดเพียงให้พี่เพียงแค่350 บาทนะครับผมคิดพี่ๆเพียงแค่350 บาทนะครับสำหรับ1คู่นะครับถือว่าถูกนะพี่นะ200นี่ว่าถูกแล้วคู่หนึ่งนี่350 บาทนะครับ นะฮะเอางี้จัดให้พี่ๆเลยกันคู่ละ300คู่ละ300นะฮะผมพูดราคาผิดไปนะครับนะเลยเหมือนถูกนะฮะนะเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะครับพี่นะฮะEP นี้ผมประเดิมเช้านี้วันหยุดพี่นะครับคู่ละ300พี่มีมาให้แค่นี้นะครับสำหรับ EP เช้านี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1พร้อมๆกันครับ รายการที่1ครับนี่ฮะเป็นไงพี่ซีนเดิมจากวัดมารายการอยู่ครบครับ รายการนี้นะพี่นะนี่ฮะเนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงินพี่หน้าหลังเนี่ย โอ้ยเนี่ยลงยาหน้าหลังเต็มสูบนะครับ นะฮะถือว่าพี่อยากให้แกะไหมหรือดูไปก่อนนะฮะดูไปก่อนนะ ถ้าแกะจะดูเลขโค้ดให้แล้วรายการนี้เลขโค้ดเบอร์เลข83ครับนี่ฮะพี่ดูลงยาพญาครุฑนี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะรายการที่1นะครับราคาเท่ากับทุกองค์เลยพี่นะครับเดี๋ยวดูเลขโค้ดนัมเบอร์ให้นะครับชอบถูกใจองค์ไหนครับนะเลือกกันมาให้ทันพี่นะครับ รายการที่2พี่รายการนี้นะฮะเป็นเนื้อทองประธานนี่พี่ดูลงยาด้านหลัง เนี่ยฮะเนื้อทองประธานเลขค้นเบอร์65นะครับ เนี่ยดูเอาเองนะพี่นะเลือกองค์ที่ชอบนะเลือกองค์ที่ถูกใจนะพี่นะนี่ฮะแต่ละเนื้อไม่เหมือนกันนะครับน้องอ่านเนื้อให้ดูพี่นะครับ นี่รายการที่2นะครับ รายการที่3ครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์มาเลข83ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองประธานนะพี่นะรายการที่3เนื้อทองประธานนะพี่นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่4ฮะนี่ฮะรายการที่4ครับ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อทองประธานลงยาม่วง นะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข73ครับเนี่ย ลงยาเต็มสูบพี่นะครับเหรียญสวยๆเลยพี่นะคู่ละ300 บาท นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆครับนะรายการที่4นะพี่ลงยาม่วงมหาอำนาจนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่5นี่ฮะรายการที่5ครับเนื้อทองประธานเลขขนเบอร์หมายเลข77เลขเบิ้ลนะฮะเลขที่77เลขเบิ้ลพี่ลงยาม่วงมหาอำนาจนะครับรายการนี้รายการที่5นะครับพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่6โอ้โหลงยาแดงโอ้โหด้านหลังพี่โคตรโหดรายการนี้เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงพี่ด้านหลังนี่โคตรโหด นะครับเดี๋ยวน้องจะแกะให้ดูสักองค์ไหมนะครับอยากให้พี่ได้รับชมความสวยกันแบบ เต็มรูปแบบนะครับนะความสวยแบบเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวผมเป็นกรรไกรตัดให้นะครับนะผมอยากให้เห็นนะพี่นะเวลาอยู่นี่แสงสะท้อนนะครับรายการนี้รายการที่6นะพี่ดูนี่ การลงยานะพี่นะสวยๆอย่างนี้พี่เรียกคนเบอร์86นะสวยทุกองค์พี่ลงยาพญาครุฑพี่อย่างนี้ หน้าหลวงปู่คมๆพี่โอ้โหสีใสๆเลยพี่นะครับรายการนี้รายการที่6พี่นะครับคู่ละ300 บาทนะฮะคู่ละ300 บาทนะพี่นะได้พระสวยๆไปบูชากันนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่7ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวเหนียวซับเลขคุณเบอร์มาเลข82ครับรายการนี้รายการที่7นะครับ งามๆครับพี่งามๆครับนี่รายการที่7นะครับ รายการที่8ครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อทองทิพย์ลงยาส้ม โอ้โหนะขอเปิดยาส้มให้พี่ๆอีกรอบนึงนะ น้องขอเปิดลงยาส้มให้พี่ๆอีกรอบนึงครับ นี่ฮะโอ้โหช่ำๆลงยาช่ำๆนี่ฮะ เลขคนเบอร์หมายเลข86ครับนะ สีสวยจริงๆครับรายการที่สีสวยช่ำๆพี่ เนี่ยฮะโอ้โห สวยนะรายการนี้รายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่9ฮะรายการที่9เป็นเนื้อทองแดงลง มันปูนี่ครับเนื้อทองแดงมันปูพี่ขอตัดให้ชมหน่อยพี่องค์แรกเลยนี่ครับเนื้อทองแดงมันปูพี่หน้ากากสามกษัตริย์พี่ลงยาเขียวเหนียวซับฮะ นี่ฮะด้านหลังติดหน้ากากด้วยเนี่ยเลขคนเบอร์75พี่ดูในหน้ากากหลังด้วยนะหน้ากากพญาครุฑพี่สวยๆ นี่ฮะ รายการนี้นะพี่นะสวยๆเลยรายการที่9นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่10ฮะ รายการที่10เป็นลงยาม่วงนะ นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข16ครับ นะฮะรายการที่10นะพี่นะรายการนี้นะ ต่อมาครับรายการที่11ครับ รายการที่11พี่รายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลข24ครับเนื้อทองแดงมันปูฮะ โอ้โหลงยาแดงที่สวยพี่นะรายการที่11นี่ครับ รายการที่12ครับโอ้โหนะพญาครุฑ2กษัตริย์นะฮะเนื้อทองแดงมันปูเลขโค้ดเบอร์หมายเลข84ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข84ครับรายการนี้รายการที่12ฮะ นี่ฮะลงยาเหลืองนะครับ ต่อมาครับรายการที่13ครับลงยาม่วงฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข81รวมกันที่9ฮะ นี่ฮะรวมกันที่9พี่รายการนี้นะครับ นี่ฮะ รายการที่13นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่14ครับเปิดออกมาเนื้อทองแดงมันปูลงยาฟ้าโบขาวหน้ากากสามกษัตริย์พี่เลขของเบอร์หมายเลข48นะ เลขของเบอร์หมายเลข48ครับพี่นะรายการที่14นี่สวยๆ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่15ครับรายการนี้โอ้โหนะ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟกันบ้างพี่ เนื้อดอกแดงผิวไฟกันบ้างพี่หน้ากากสองกษัตริย์พี่นะฮะแบ็คโรเดียมลายนาคโอ้โหด้านหลังพี่ลงยาคลินิก ลงยาที่สวยพี่เลขคนเบอร์มาเลข87ครับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่ รายการนี้พี่รายการที่15นี่ครับ ต่อมาครับรายการที่16ครับหน้ากากชุบเงินพี่โอ้โหหน้าหลังเลยนะครับสวยๆหน้าหลังอย่างนี้เลยพี่รายการที่16นะ นี่ฮะพี่ดูด้านหลังนี่ดุดุครับเลขคนเบอร์90พี่รุ่นนี้โคตรคุ้มนะลงยาหน้าหลังโคตรคุ้มพี่นี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่16นะครับ ต่อมาครับรายการที่17ครับรายการที่17โอ้โหยังสวยพี่เลขคนเบอร์หมายเลข100เลขคนเบอร์หมายเลข100พี่เนื้อทองแดงลงยาส้มหน้าหลังฮะ เนี่ยรายการที่17นะครับ รายการที่18ครับรายการนี้เนื้อทองแดงลงยาม่วงหน้าหลังหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข24ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข24พี่รายการนี้ครับรายการที่18เนี่ย ต่อมาครับพี่ชายรายการที่19ครับรายการนี้พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข71ครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข71ครับพี่เนี่ยฮะรายการนี้เนี่ยครับ เนี่ย ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับ รายการที่20ครับรายการที่20พี่ลงยาเขียวเหนียวซับเนื้อทองแดงผิวไฟครับ ลงยาเขียวเหนียวซับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่ เลขคนเบอร์หมายเลข3ตัวเดียวหลักเดียวครับเลขคนเบอร์หมายเลข3ตัวเดียวหลักเดียวฮะ นี่รายการที่20นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการ21นะครับรายการสุดท้ายรายการ21รายการสุดท้ายครับรายการเรื่องทองแดงผิวไฟเอ้ยหน้ากากเงินชุบเงินพี่ลงยาจีวรนะครับนะลงยาส้มพี่โคตรสวย หน้าหลังพี่เลขคนเบอร์78คุยพื้นด้วยนี่ครับ นี่ฮะหน้ากากชุบเงินพี่ลงยาพญาครุฑสวยๆอย่างนี้เลยพี่ รายการนี้รายการ21นะครับนี่ฮะ นะสำหรับ EP นี้บอกเลยพี่โคตรสวยนะครับนะคู่ละ300 บาทพี่นะใครได้ไปก่อนปิดก่อนพี่หมดก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่นะ EP เช้านี้นะครับเอาไปทุ่มๆมันเลยนะครับนะสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ